ล่าสุดพ่อวีระพงษ์และน้องคอปเตอร์หมู่เจ้าขานะคะ เพิ่นก็ออกมาไลฟ์เนาะนะ ไลฟ์ขอบคุณเอฟซีนำ แล้วก็พูดถึงนักข่าวหลายคนหลายท่านนะฮะ ที่นำเสนอข่าวของศิลปินผู้ไทยหมู่เจ้าขา รวมถึงสมหญิงพร้อมหมู่เจ้าเอ้ยนะฮะ กล่าวถึงนะฮะ คุณสมหญิง นักข่าว เอาข่าวศิลปินผู้ไทยไปทำหมู่เจ้าขา แล้วก็คุณจีระนะคะ แล้วก็สาวศรีเมืองเลย แล้วก็เสียงอึ่งนะคะ ลาวอีสานล้านช้างหมู่เจ้าขา เพิ่นเอ่ยถึงนะฮะ เพิ่นเว้าว่าจังใด โอ้โห นะคะ สมหญิงได้ฟังแล้วขนลุกหมู่เจ้าขา นะฮะ และนะฮะ ที่เพิ่นออกมาขอขอบคุณพี่น้องเอฟซี พ่อๆ แม่ๆ บ้านฮักนะฮะ ที่เฮ็ดให้ยอดวิวเพลงนะฮะ ซิงเกิลใหม่ ซิงเกิลแรกของน้องคอปเตอร์ ณัฐกร เฮ็ดให้มียอดวิวนะฮะ สูงถึง 100,000 กว่า จะเข้า 200,000 วิวแล้วหมู่เจ้าขา สำหรับบางคนก็อาจจะว่า โอ้ย บ่หลายดอก แค่แสน 200,000 เนาะ ยุคสมัยนี้นะฮะหมู่เจ้าขานะฮะ ยูทูบนักร้องหลายเนาะ เนี่ย อยู่ในแสนวิว 200,000 วิวนี่ก็ถือว่าดีและก็ปังมากๆ หมู่เจ้าขา สำหรับนักร้องใหม่ แต่น้องก็มีชื่อเสียง มีกระแสอยู่ในระดับหนึ่ง แล้วก็ฐานแฟนคลับเอฟซีก็เยอะ และที่สำคัญหมู่เจ้าขา มาลัยนะฮะ มาลัยมื้อเปิดฤดูกาล มื้อวันที่ 8 ตุลาคมที่จะถึงนี้หมู่เจ้าขา บ้านฮักนะฮะ นี่สมหญิงก็เว้าหลายเทื่อแล้วนะฮะ บ้านฮัก แต่ว่ารอบนี้สิละเอียดมากนะ บ้านฮักนะฮะ เพราะว่ามันใกล้มื้อแล้วเนาะ บ้านฮัก บ้านดุกดิก 2 หมู่เจ้าขา เตรียมมาลัยนะฮะหมู่เจ้า ตอนนี้ 170,000 บาทกว่าแล้วหมู่เจ้าขา ยังบ่ทันได้ฮอดวันที่ 8 เนาะ อาจจะถึง 200,000 โอ้โห ขนลุกหมู่เจ้าขา สมหญิงดีใจนำ ดีใจนำน้องสิได้มีเงินนะฮะ สิได้เก็บเงินไว้ถ้าใช้จ่ายชีวิตประจำวันในอนาคตนะฮะ น้องสิได้มีบ้านอยู่ เพราะว่าซุมื้อนี้บ่ทันได้มีบ้านอยู่นะหมู่เจ้า ก็สิได้ไปสร้างบ้านสร้างหยังนะฮะ ก็ให้เก็บไว้ให้น้องซะก่อนในช่วงนี้นะ นี่แหละก็ดีใจแทนคุณย่านำเนาะ คุณย่าเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมาเพื่อจะให้มาซอยเหลือเจือจุนครอบครัวเลี้ยงปู่เลี้ยงย่าและหมู่เจ้าขา กะเด็กน้อยอายุ 14 ปีเนาะ กะชื่นชมหมู่เจ้าขา สมหญิงชื่นชมมากๆ น้องเก่งมากๆ เนาะ สมหญิงอายุเท่านั้นยังบ่เป็นโรคเป็นภัยอีหยัง 20 ก็ยังเล่นตะเล่นตะเล่นตะเล่น ขี่รถมอเตอร์ไซค์หมู่เจ้าเอ้ย ห้างจะว่าจักคัน พ่อกับแม่นี่จนว่าเลิกเรียนไปเลยลูก เลิกไปเลยพุ้นน่ะ เพิ่นนายแฮงหลาย <laughs> พ่อนี่แทบบ่เว้านำหมู่เจ้าขา เพิ่นซังสมหญิงซังลูกหลายพ่อน่ะ จะแม่นมันสะเดียดสะดิ่งเขี้ยวว่าซั่นว่า <laughs> เขี้ยว แล่นพะวอแพแวเพิ่นว่านะ หมู่เจ้าขา ได้ 100,000 กว่านะฮะ ยังบ่รวมอีกบ้านหนึ่งนะคะ อีกหลายๆ ท่านหลายๆ คนหมู่เจ้าขา อันนี้แค่บ้านดุกดิกบ้านสองหมู่เจ้าเอ้ย เลิศนะคะ แล้วก็พ่อวีเพิ่นเว้าว่าจั่งใดแน่ ขอบคุณหยังแน่ เว้าเรื่องหยังแน่หมู่เจ้าขา เดี๋ยวไปฟังกัน สมหญิงสิพาไปฟังเนาะ ขอบคุณหลายๆ สำหรับผู้ที่ตั้งใจฟัง ผู้ที่ให้การสนับสนุนนะคะ ถ้าบ่มีพ่อๆ แม่ๆ คอยชมคลิป คอยให้กำลังใจ สมหญิงก็บ่มีกำลังใจในการทำคลิปทำข่าว เกี่ยวกับต่างๆ นะคะ เกี่ยวกับหมอลำ เกี่ยวกับน้องคอปเตอร์ เกี่ยวกับสู่อันสู่อย่างอะล่ะหมู่เจ้าขา แต่ขอขอบคุณหลายๆ นะคะ ที่ฮักแพงสมหญิงไปในโตเด้อหมู่เจ้าเด้อ นะหมู่เจ้าขา อันใดที่สมหญิงเว้าผิด บ่ถืกหู สมหญิงก็ขอกราบประทานอภัยไว้ ณ ที่นี้เด้อหมู่เจ้าขา โยนทิ้งเลยค่ะ อันใดที่มันไม่ดีเด้อ และที่สำคัญคอมเมนต์บอกกล่าวติเตือนสมหญิงได้ตามสบายเด้อ แต่อย่าบูลลี่กัน มีอะไรบอกได้เลย ถ้าบูลลี่กันมันก็สิกระทบจิตใจแน่หมู่เจ้าขา อ่ะ พอแล้วไปฟังพ่อวีเว้ากันหมู่เจ้าขา ว่าเพิ่นเอ่ยว่าจั่งใดแน่ เว้าถึงสมหญิงเว้าจั่งใดแน่นะฮะ เว้าถึงนักข่าวหลายๆ คนที่เอาข่าวไปทำเนี่ยจั่งใดแน่นะคะ จั่งใดหนูสมหญิงก็ขอขอบคุณคุณพ่อ และก็น้องคอปเตอร์ และก็ทีมงานศิลปินผู้ไทยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่เว้าถึงที่เอ่ยถึงสมหญิง ที่สิเป็นทางที่ดีหรือทางที่บ่ดีจั่งใดก็ตามที่หมู่เจ้าขา สมหญิงขอน้อมรับนะคะ ขอบพระคุณค่ะ คุณพ่อวี
หาให้กินอยู่ในครัวเลย มันเป็นของแฟนคลับแฟนเพลงเด้ อยู่นำตีตู้หยอกตู้เย็นเต็มนั่น คันเฮาฮู้คุณหมู่นี้เฮาสิเจริญ เข้าใจบ่ลูก อันนี้ล้วนแล้วแต่คนที่ฮักเฮา ซึ่งเขาไม่ใช่ญาติเรานะ แต่เขามารักเรา เขาสงสารเมตตาเรา เพิ่นให้มาก็เป็นบุญเป็นคุณสำหรับเฮาแล้ว อีปู่ก็คือกัน แต่เป็นบ่าวมา บ่เคยลืมจักเทื่อ เพิ่นซื้อแนวกินหิ้วถุงเป็นถุงเข้ามาหลังฮ้าน เพิ่นซื้อของมาฝาก ปู่วีบ่เคยลืมคุณ เงินบาทหนึ่งสลึงหนึ่งปู่วีได้นำหมอลำมา ปู่วีเก็บมาสร้างตนสร้างตัวเจ้าของ จั่งได้เป็นวีระพงษ์ จั่งได้เป็นศิลปินผู้ไทยทุกมื้อนี้ เงินบาทหนึ่งสลึงหนึ่งเก็บมาให้ย่าบ่เด้ เงินหน้าฮ้านติ๊บๆ อิหยังปู่เก็บปั๊ด ค่าตนค่าโตปู่เก็บให้ย่าหมด แล้วเจ้าของหาได้ ตัดผมได้ก็มาใส่มือย่า ย่าก็มีเงินเดือนเป็นครู เก็บห่อหอมไว้ เอามาสร้างเฮือนสร้างซาน บ่ได้คือบักหล้าเด้ บักหล้านี่ โอ้ย แฟนคลับแม่ๆ นี่ อายุส่ำนี้แล้ว มีแม่ๆ มาฮัก เพิ่นมาสงสาร เพิ่นมาหล่อหลอมเงินไว้ เอาไว้ให้บักหล้าซื้อที่ เอาไว้บักหล้าเฮ็ดเฮือน มันสุดยอดแล้วบุญญาวาสนาสวรรค์ส่งมา ให้บักหล้าได้เป็นคนมีพรสวรรค์ มีได้มารู้จักกับแม่ๆ ได้มารู้จักกับแฟนเพลง อันนี้เฮาบอกเนาะ เฮาบอกความจริงอะ ปู่วีอยากเว้าสู่บักหล้าฟังในสื่อ เว้าฟังในสื่อนี่ เป็นหยังคือได้ว่าในสื่อ ย้อนเงิน 170,000 นี่นะพี่น้อง เนี่ย ได้มาได้ 170,000 จากบ้านดุกดิกมันบ่นี่ จากบ้านสองมันบ่เท่าไหร่ หรือรวมทั้งบ้านหนึ่ง อันนี้ปู่วียังบ่ทันเข้าฮู้เด้ ว่าร่วมกันบ่นะครับ ทั้งบ้านหนึ่งบ่ หรือว่ามีเฉพาะบ้านสองแค่นั้น ปู่วียังบ่ทันรู้จักได้แม่เจี๊ยบว่ามันร่วมกันบ่หรือจังใดนะครับ แต่ว่าคันร่วมกันแล้วก็แสดงว่าขอบคุณทั้งบ้านหนึ่งบ้านสอง แต่บ่ร่วมก็แสดงว่าแยกกัน ยังแยกกันอยู่ ยังแยกเงินอยู่ แล้วก็บ้านนี้ปุ๊บ คันมีบ้านหนึ่งมาอีกล่ะ คันมีบ้านสอง บ้านสาม บ้านสี่ บ้านห้า บ้านหก หรือก็ทั่วไปล่ะ มาหน้าเวทีวันนั้นล่ะ คนคำม่วงล่ะ คนกาฬสินธุ์ล่ะ แฟนคลับศิลปินผู้ใดมาล่ะ โอ้ย บ่ได้ไปอยู่บ้านหนึ่งบ้านสอง ขอเสียบักไม้ไล่บักหลากันนะ และวันนั้นล่ะ เต็มคอล่ะ รวมกันแล้วจะเป็นยอดเท่าไหร่ เอาเข้าธนาคารเท่าไหร่ล่ะ เนี่ยครับ ให้ประหยัดกิน ประหยัดใช้ หยังกะซ่าง บ่เป็นตาซื้อ อย่าซื้อ แนวบ่เป็นตาซื้อ กินข้าวนำปู่บ่ตาย ปู่ก็กินข้าวจั่งซี้แหละ มันเป็นหยังมันเบิด โอ้ โอ้ มันบ่ขึ้นตอนนั้น อันนั้นบ่ขึ้นติหำติ คอมเมนต์บ่ขึ้นตอนนั้น โอ้ย ปู่บ่ได้อ่านเด้อ ว่าซี่เด้อ โอ้ย เฉพาะบ้านสองค่ะ นั่นนี่ โอ้ย บ้านหนึ่งบ่ทันมา บ้านหนึ่งบ่รู้ว่าได้เท่าไหร่เนาะ แม่กบเนาะ เพราะแม่กบได้เป็นผู้ดูแล แม่กบเนาะกับแม่อ้อบ่ หรือว่ากลุ่มบ้านหนึ่ง โอ้ บ้านหนึ่งยังบ่ทันได้เปิดโตอยู่ พี่น้องครับ นี่สาธุ พี่น้องบางท่านอาจจะเข้าใจว่าบักหล้ามีเฮือน
ผู้อ่านตรงนี้
ผู้ใดลูกหลา คนใส่เสื้อยังอ่ะ ใส่เสื้อภูไทยหล่อมากครับ เอาเจ้าของต้องพิมพ์เข้าไปอะนะ โอ้ย บอกย่องเจ้าของกับปิ่นนี่นี่ ตายก็คือ มันก็ต้องคนใส่เสื้อ คนละวนหล่อที่สุดนั่นแหละสิว่า ครับ นี่นะ เฮาก็เว้ากันคุยกันเนาะ มันนี่แหละมันสิ่งที่เราดีใจภูมิใจมากๆ เลย คือเฮาบ่คิดบ่ฝันว่าสิเห็นแบบนี้ ได้แบบนี้ ดันซอยกัน คันดันขึ้นคนก็แฮ่งสิรู้จักหลายได้ แม่กบ แม่เจี๊ยบ แม่อ้อ นะครับ แม่ๆ ทุกแม่ๆ หั่นน่ะ นี่ล่ะ ดันซอยกัน บักหล้าก็สิดังขึ้น ดังขึ้น คนก็สิรู้จักทั่วโลก ว่านักร้อง โอ้ คอปเตอร์ วงศิลป์น่ะ เป็นหมอลำคณะศิลปินผู้ไทยนะ คนก็สิได้ฮู้หลายขึ้น ศิลปินผู้ไทยก็สิมีงานหลายขึ้นย้อนบักหล้า ลูกเต้าหลานเหลนหล่อนคณะศิลปินก็สิได้เพิ่งพา คันดังแล้วคนก็ต้องมาจ้าง แม่นบ่ซั่นบักหล้าว่า ขอภาวนาให้บักหล้าดัง มีบ้านหนึ่ง อย่างและบ้านสองบอก ปู่วีอ่านนำบ่ทัน บ่าวณัฐกรบ่พี่น้อง
มีบ้านหนึ่งและบ้านสามบ้านอีกค่ะ
มีบ้านสามอีก สุดยอด ขอบคุณหลายๆ บ้านสี่เด้ มีบ่นี่ บ้านสี่มีบ่ครับพี่น้อง ขอบคุณ 300 กว่าท่านเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งผมกับหลานไลฟ์สดตอนนี้ อ๋อ รอในกลุ่มแล้วจ้า ขอบคุณครับ ปูวีบ่ได้อ่าน เพราะว่าปูวีคาเว้าเรื่อง
ดูย่าสมหญิงสิ
ใคร
คนคอมเมนต์ตอนนี้ก็สวยเหมือนกันค่ะ ไม่หล่อแต่คนใส่เสื้อผู้ไทย
เพิ่นว่าจั่งใด๋ก่อน แม่สมหญิงว่าจั่งใด๋ก่อน
ย่าสมหญิง
เพิ่นว่าจั่งใด๋ก่อน
คนคอมเมนต์ตอนนี้ก็สวยเหมือนกันค่ะ ไม่หล่อแต่คนใส่เสื้อผู้ไทย
นั่น <laughs> ขอบคุณเด้อ ขอบคุณครับพี่สมหญิงครับ โอ้ย คิดฮอดเด้อ คิดฮอดเนาะ มีเวลากินข้าวกันก็สิดีหลาย ตอนนั้นเฮาไปกรุงเทพฯเนาะ แม่น ไปกรุงเทพฯ พี่สมหญิงแต่งตัวมาบักอย่างสวยเลยนะครับ คิดฮอด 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 คุณจิราก็คิดฮอดนะครับ แล้วก็สาวศรีเมืองเลยเนาะ แล้วก็อิหยังก็เนาะ ล้านช้างก็คิดฮอด ซุมนักข่าวเพิ่นครับผม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนักข่าวทุกท่าน ขอบคุณที่นะครับ พูดถึงเรานะครับ กล่าวถึงเราทั้งสองคนปู่หลาน หรือว่าศิลปินผู้ไทยนะครับ ขอบคุณมากมายเด้อ บ่ถิ่มบ่ปะบ่ละบ่ไล่ก็ดีแล้วล่ะพี่น้อง ก็ขอให้ดังๆ บักหลาขึ้นไป ขอให้มีคือเพิ่น ขอให้คือมีเฮือนมีซาน มีบ้านมีซอง คือบ้านคือเฮือนเพิ่นคือคนทั่วไปนะครับ